อ
ก็คือ
อะไรเอ่ย
า
เขาบอกว่าโซเชียลอะค่ะแห่เชียร์ว่ามันคือมีแม่ค้าคนสวยค่ะ
อ๋อ
ออกมาขายปลาช่วยครอบครัวแล้วนี้แต่ว่าเป็นที่ฮอตฮิตแล้วก็แบบเผยแพร่กันไปทั่วเนื่องจากว่าแม่ค้าสวย
อ่าอ๋อ
นะคะ
โอ้
แม่ค้าสวยก็ถูกใจของแบบทุกคนเขาบอกว่า
สวย
คนที่มาซื้อใช่ไหม
เออเขาบอกว่ามาจากหลงซางนะคะมณฑลสื่อฉวนหรือก็เสฉวนนั่นแหละอ่าเขาก็บอกว่า
อ่า
ด้วยความที่สวยมากทุกคนก็แบบประทับใจประทับใจเสร็จก็ก็แชร์กันใหญ่ไปเลย
อืมอืม
อ่า
เออแชร์แชร์แชร์กันคราวนี้เขาก็บอกว่าที่มาที่ไปก็คือคือคุณเขาชื่อคุณเสี่ยวเย่เขาก็เดิน
อืมอืม
อืม
ทางกลับบ้านเกิดมาตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อมาช่วยพ่อแม่เนี่ยเขาขายปลาแล้วคราวเนี้ยปัจจุบันเนี่ยด้วยแบบสถานการณ์หลายๆอย่างเขาก็เหมือนกับว่ามารับหน้าที่ค่ะปลาทำทุกอย่างเลยแบบแล่ปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่สวยมากไงทุกคนก็แบบว่าประทับใจแล้วเขาบอกว่าเขาขยันมากด้วยนะ
อุ้ย
อืม
ทำงานตั้งแต่เช้าเออแต่มันก็จะมีคนแซวอะแบบประมาณว่าแบบ
อืม
เอ้ยหาโซเชียลหรือเปล่าเหมือนสร้างกระแส
อ๋อมันก็มี
อ๋อ
ไหมไม่ได้เป็นแม่ค้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมทำคอนเทนต์หรือเปล่า
ทำคอนเทนต์ไหมสวยขนาดนี้เหมือนบ้านเราใช่
อืม
<laughs> ใช
ไหมเออมัน่จะขายปลาจริงหรือเปล่าอะไร
อ่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่ามันก็มีคนแบบเนี่ยแชร์แชร์แล้วก็ติดแบบ
ค่ะ
hot search เลยนะว่าแบบ
โอ้
สวยมากเลยแล้วเนี่ยเป็นแม่ค้าขายปลาจริงไหมท้ายสุดเขาก็แบบขุดคุยกันใหญ่จริงไม่จริงอะไรเงี้ยแต่แท้แท้ที่จริงเขาก็บอกว่าเขาขายจริงๆแล้วเขาก็มีทักษะที่แบบที่ดีในการแล่ปลาด้วยเพราะว่าแล่ปลาไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะคือถ้าไม่ได้ทำจริงก็ไม่ใช่จะสามารถนะ
ใช่ เป็นงานเทคนิคนะเป็นงานนะนี่
จริง
โอ้ไม่ไม่
ใช่
ถ้าให้มีไปทำก็คือทำได้
สามารถ ทำไม่ได้ใช่ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีทักษะในการใช้มีดแบบว่า
เซียนเลยไหม
คือ ก็คือแบบถ้าที่บ้านไม่ได้ค้าปลาทำไม่ได้
โอ้
อืม
อ่าใช่ไหมก็จะมีโซเชียลแบบฝั่งที่แบบว่า
ก็น่าจะเซียนเลยแหละอืม
นักสืบเหรอ
เอ้ยนักสืบแล้วก็แบบเอาใจช่วยก็บอกเฮ้ยเขาเป็นแม่ค้าจริงๆนะอะไรอย่างงั้นใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วท้ายที่สุดตัวเขาเองเขาก็ออกมาปฏิเสธว่าเฮ้ยจริงๆนะเขาไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำคอนเทนต์
อืม
แล้วเขาก็บอกไม่มีการจัดฉากด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นคนดังหรอกเพียงแต่ว่าเขา
อ๋อ
ที่เขาได้ไปลง
อะทำงานหนักแล้วเขามีการโชว์ด้วยนะเนี่ยเห็นแผลไหมจากแบบมีดที่เขาแบบแบบมีการแร่
อ๋อ
อ๋อ
ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนแบบก็ต้องฝึกตอนตอนแรกก็ต้องไม่แพ้
อ่า มันก็แบบเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเบาๆในโซเชียลแห่กันแต่ว่ามีคำคมนิดนึงที่เขาบอกเขาบอกว่า
อืม ว่า
มีเพียงการทำงานหนักเท่านั้นที่จะทำให้ฉันรู้สึกมั่นคงไม่ใช่กับเรื่องความงาม
อื
แอส่ง
อื
ม
ท้ายแบบแบบเบ
ม
สวยมากเลยค่ะ
าๆสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบเบาๆน่ารักน่ารักค่ะนะคะต้องไปติดตามดูว่าสวยขนาดไหน
อ่า
อืม
เอ๊ะเดี๋ยว
อืม
เขาว่า
ต้องลองไป search บ้างละ
เขาบอกว่าแค่หน้าสดก็ยังสวยเลยนะ
ใช่
โอ้โ
นั่นน่ะสิ
ใช่
ห
นั่นน่ะสิ
หน้าสดแล้วแล่ปลาอยู่ยังสวยอะคิดดูอะ
อ่า
อือหือ
สมัยนี้นะแบบไม่สวยขายไม่ได้อะ
ลองให้พวกเราแบบไปลบหน้าสิอื้อหือไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ใช่ไหม อ่าไม่ได้โอเคอะ